รสชาติเขาจะไม่เพี้ยนยืนเป็นมาตรฐานชานมไข่มุก
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่กับคุณแซนนี่แฟรนไชส์โอชายะนะครับชานมไข่มุกชื่อดังของประเทศไทยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ก่อน สองพัน ปีชาคือยาหลัง สองพัน ปีคือกินแทนน้ำเขาจะช่วยสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ครับ หลังจากนี้แล้วก็ปีหน้าคุณแซลลี่มีแผนพัฒนามากขึ้นยังไงบ้างครับ
จะมีหลายๆสิ่งที่มาใกล้ชิดกับผู้บริโภคออกตัวสินค้าใหม่ไม่ใช่ชานมไข่มุกอย่างเดียวละถ้าผู้บริโภคต้องการอย่างอื่นเราจะ
อืม
create ให้เขาเช่น
รักสุขภาพอ่า
สินค้าสุขภาพหรือผลไม้หรือกาแฟเราจะวางแผนให้
ครับ
all in one อยู่ที่โอชยะ
ล่าสุดเห็นมีเป็นโคลาเจนเหรอฮะอันนี้
ใช่ครับอันนี้โคลลาเจนสกัดจากแก้มปลาข้างในซองละสามกรัมกินแล้วสิบห้าวันจะมีผิวใสขึ้นเราทดลองแล้ว
ตัวใส ในส่วนของเรื่องลงทุนแฟรนไชส์เราอยากให้ได้นักลงทุนแบบไหน
ผู้ลงทุนเข้ามาจอยกับธุรกิจเราด้วยอยู่ที่ร้านด้วยกันแล้วจะรับลูกค้าด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าด้วยผู้ลงทุนที่แบบนี้เรายินดีมากเลยครับ
อ๋อ อืม location นะครับปีหน้าปีต่อๆไปอยากจะขยายภาคไหนมากขึ้น
เราจะเอาที่เปิดที่กรุงเทพกับปริมณฑลครับ
แบรนด์เราเนี่ยมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงบ้าง
โอชยะที่เปิดมา
ครับ
สิบสาม ปีแล้วก็พื้นฐานอยู่ที่สินค้าวัตถุดิบทุกอย่างเป็นมาตรฐานครับรสชาติเขาจะไม่เพี้ยนยืนเป็นมาตรฐานชานมไข่มุกถ้าลูกค้าเคยชิมโอชยะแล้วเขาจะจำได้สินค้าใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ
อืม โอกาสดีอย่างยิ่งนะครับมีสิทธิพิเศษผู้ที่ติดตามต้องแจ้งว่าทราบจากไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์เท่านั้น
ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์และโอชยะจะ support ที่ สามพัน แก้วฟรี
ทำชานมไข่มุกได้อีก สามพัน แก้ว
ใช่ครับ
หมดเขต
สิ้นปีนี้ครับ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์การลงทุนที่ดีอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวชานมไข่มุกบ้านเรานี่ก็ต้องดื่มทุกวันบางคน สองสามแก้วก็มีนะวันนี้ผมและคุณแซลลี่ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ